ต้องไปแอบสักคนหนึ่งเฮ้ยสีเขียวมาแล้วสีเขียวมาแล้วโอ้โหโอ้โหตีไม่ได้ว่ะเฮ้ยตีไม่ได้ว่ะไม่รู้เป็นไรเฮ้ยเฮ้ยตีไม่ได้ว่ะเฮ้ยตีไม่ได้สีเขียว
เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เอาเฮ้ยสีเดียวกันนี่ว่ะ
วัด
<laughs> สีเดียวกัน
เอา ผมก็
สีเดียวกันแล้วมันใส่ชุดสีแดงสีเขียวอ่ะมันหมายความว่าไงอ่ะ
โคตรกวนตีนอะ
ยังไม่เกรียนว่ะ
มันแรวไงพี่ เดี๋ยว3 2 1
โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีสู่รายการ VictoryCast นั่นเองรายการทำให้คุณเรียนรู้และสนุกพร้อมเรากับผม VictoryCast นั่นเองก็วันนี้นะครับเราจะมาเล่น Bedwar กันนะฮะซึ่งตอนนี้อยู่กับ CS Gamer อีกเช่นเคยนะครับ
ครับผม
<laughs> รู้สึกว่าการเปิดตัวนี้มันค่อนข้างที่จะยาวนะ <laughs> มันก็ยาวตลอดนะโอเค วันนี้เราจะเจอ Easy อีกไหมเนี่ย <laughs> ขอ E ขอ E
ใช่พี่ โอ้ด่านนี้มัน
มันยังไงไม่รู้เอ้ยแต่ว่า
จบยากแน่เลย
อุ้ยมีคนเป็น2คนนะเว้ยมีคนช่วยกันต่อทั้ง2คนเลยนะเว้ยเอ
ใช่พี่
อ
เราก็ทำหน้าที่ก่อนปิดเตียง ทำตามหน้าที่
<laughs> อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วโอ้
เดี๋ยวมันวิ่งมาโอ้โหโคตรเกลียดเลยแบบลืมปิดเตียงเนี่ยมันทำอะไรกันเนี่ย
แหมมันก็เหมือนกับที่เราทำ <laughs> ถือสติ๊กอันเดียวแล้วก็วิ่งวิ่ง ตายก็ไม่เสียอะไรอย่างเงี้ย
วิ่งไปตีไง
ตายก็ไม่เสียไง
ใช่มันไม่ต้องเสียอะไร
<laughs> เสียแค่สติ๊กโอ้สติ๊กนี่ยืน2วินี่ก็ได้ของแล้วมั้งเนี่ยโธ่
ปึ๊บไอรอนส์
โอเค
พี่เวฟครับขออีกหน่อยครับ
อยู่กับใครอยู่พี่เวฟเหรอ
นี่อ่ะพี่เวฟเนี่ยพี่
<laughs> อยู่พี่เวฟโอ้ยตายพี่เวฟแม่งโอ้โห มีบางคนแม่งมีบอกด้วยนะว่าตนเองเป็นพี่เวฟ <laughs> แม่งทักมา
พี่คนนี้โคตรโคตรเท่อะเพย์ไหมครับ
ทำไม เพลงไหมครับ
เบสิก
สุดยอดสุดยอดเลย โอเค นี่โอ้โหต่อแล้วต่อแล้วต่ออีก
เอ้ยโอ้โหที่มือต่อต่อต่อ
ก็ช่วยกันต่อไปโอ้โหมีตั้ง4คนช่วยกันต่อไปนี่พี่ก็ฟาร์มอยู่คุมเตียงยังสุดหัวใจไงโอ้โหเตียงนี่ยิ่งกว่าชีวิตอีก
เฮ้ย เดี๋ยวนะระหว่างนี้แหละ
ระหว่างนี้แหละ
ระหว่างนี้เขาอยู่กันกลางผมก็
ผมก็
ไปเจาะเตียงหน่อยเอ้าอะไรเพื่อนไปไม่ถึงเหรอ
โอ้ไม่ถึงไม่ถึง
ทีมยังต่อไม่ถึงเลย
โอ้ยมันมีคนต่อถึงแล้วไม่เหรอนะเป็นผู้หญิงอ่ะด้านหลังระวังนะ
โอ้อะ
นั่นไง <laughs> นั่นไงเห็นแล้วโอ้โหมันไม่
มันยืนดักนี่หว่า
มีอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเผื่อมันมาเดี๋ยวเผื่อมันมา โอ้โหมีดาบ
พี่ทำอะไรกันไว้ก่อนเนอะ
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้
เพื่อความแน่ใจในตัวเอง
เอาสติ๊กละโอเค ฟาร์ม
Stick up to เออพี่มันมาแล้ว
อย่างน้อย ไหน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 
เฮ้ยพี่มันมา
เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมสีแล้วพี่ซี
มิสเตอร์ซีโร่พี่ซี
<laughs> ตีพี่ซีกระเด็นเลยว่ะพี่ซีจะโกรธเปล่าวะเนี่ย โอเค โอเค
ทำไมมีคนดังเยอะอย่าง
วันนี้มีคนดังเยอะโอ้โหเมื่อเช้ายังเจอพี่เวฟ7อยู่เลย <laughs> พี่เวฟ7เลยนะเว้ย โอเค เตียงนี้แม่งแบบคุมแล้วคุมอีกคุมแม่งจน นึกว่าก่อปราสาทแล้ว โอเค ปึ๊บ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  อ่าฮะ
โอ้ย
มาเหรอมาเหรอ โอเค นี่ตอนนี้
ถ้าผมฆ่ามันตาย
เดี๋ยวก่อน โอ้ฟาร์มกันใหญ่ฟาร์มกันใหญ่พี่นี่ฟาร์มคนเดียวอิ่มเลยว่ะ <laughs> เดี๋ยวกันนะ
ขอให้ทัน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 ขอร้อง
ทันไหม <laughs> ทันดิทันดิ
เอาตกไปดิตกไปดิ
ตกไปดิเอ้ยอะไรเนี่ยแบน
ชุดเต็มตก
IP มีแบน IP ด้วยโอ้มี IP โชว์ขนาดนี้แม่งโหดว่ะ
อุ้ม
บูมบูมใครทำใครทำ
ผมไปแค่ ผมเอง ผมบุกสีเหลืองชุดเต็มเมื่อกี้
<laughs> สุดยอด สุดยอดเลย
แล้วก็ตาย
โอ้ยไม่เป็นไรแค่นี้ก็ดีแล้ว
เราได้เตียงมันก็เหมือนกับได้ชีวิตมันมาแล้วแหละ
เหลือแค่เราคือเราไม่ต้องตีมันไงเออเราก็ปล่อยให้มันตีกันเองหรือว่ามันโดนคนอื่นตีแค่นั้นก็จบแล้ว
อึบ แล้วก็จบแบบ
เพราะ เออจบแบบใสๆเดี๋ยวก่อนนี่
สบายสบาย
โอ้โหกินอาหารก่อน เยี่ยม
เวลาผมไปชุดเต็มนี่ตายทุกทีเลย อะไรก็ไม่รู้
โอ้โหมันมีอาวุธอยู่3อันโอ้โหมันวิ่งไปกลางกันเยอะแล้วอ่ะสีน้ำเงินนี่มากันรัวๆเลยอ่ะ แล้วกันนะสี
มันสู้กันเองพี่มันสู้กันเอง
ฮะมีสู้กันเอง
ส่วนเอ้ยระหว่างนี้มันมาสิมันมานี้ให้ผมก็ไปสีฟ้าดิ
ไปดิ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 เดี๋ยวพี่ดุนหลังเดี๋ยวพี่ดุนหลังด้านหลังไปตัวหนึ่ง
รออะไรล่ะครับ เฮ้ยสีฟ้ามีตัวเดียวสีฟ้ามีตัวเดียว
มีด้านหลัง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 อีกตัวหนึ่งด้านหลังอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ไปพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วใจเย็นโอ้โห2ตัวว่ะไหวเปล่า
เฮ้ย สติ๊กทูสติ๊กทูส
บอกแล้วด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
โอ้ยโอ้ยชิบหาย
ด้านหลังด้านหลังไหวเปล่า
อ๋อด้านหลังมาตัวหนึ่ง
ไหวเปล่าไหวเปล่าโอ้โห 3 ตัวเลยว่ะ3ตัวเอาไปที่ฐานเนี่ยโอ้โหโอ้โห
ไม่ไหวพี่ไม่ไหวมัน ใช่ใช่ใช่มันมาแบบมันเห็นไง
โอ้โหโอ้โห โอ้พี่วิ่งกลับแล้วพี่วิ่งกลับแล้วเดี๋ยวก่อนเอ้ยทำไมฐานเรามันวางบล็อกไม่สนิทวะอย่างนี้พี่จะเดินไปได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน โอ้ได้ทอง1อันเว้ยเฮ้ย
โอ้โห มีการบิงกลับมาด้วย
ได้ทอง1อันเว้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเคได้ทองมา1อันอะ
พี่พอดี
ไปเลยเหรอไปเลยเหรอ
ตอนนี้ไม่หมายถึงว่าพี่กลับก่อน
โอเคโอเคเฮ้ยอือหือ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 
โอ้พี่จัดการมาหน่อย โอเคสวย
เอาเลยเฮ้ย
โอ
เฮ้ยจุดจุด้จุด สีเขียวมาตัวหนึ่ง
สีฟ้าตอนนี้เขา
สีเขียวมาตัวหนึ่งอุ้ย2ตัวว่ะอุ้ย2ตัว
ชนละมุนกันอยู่
damage แรงอยู่ damage แรงอยู่ดาบ damage แรงอยู่ใจเย็นใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ
ผมไปถึงสีเขียวนะ
ใจเย็นเด้อสีเขียวมาสีเขียวมา สีเขียวมาไม่มาเว้ยไม่มาเว้ย
เอาหล่นชุดเต็มหล่นอีกแล้วใช้แผนเดิม
<laughs> ทำไมสีเหลือง
แผนขุดบล็อกไงพี่
ทำไม
เคยใช่ไหม
สีเหลืองมันถึงไม่นี่สักทีวะเออมันมีอยู่แค่นี้เองเดี๋ยวก่อนนะ
ตัวมันแบบไม่อยากตายไง
กัน โอ้ตายตาย ไม่อยากตายผล
เรายังอยู่แบบ
แต่คือยังไงมันก็ต้องแพ้อยู่ดีป่ะนอกจากโอ้โหวิกฤตเป็นโอกาสอะอย่างนั้นอะนานๆจะเจอทีที่แบบมันเห็นมันได้ขนาดนั้น
ดวงอ่ะมีดวงเยอะอะไรเงี้ย
เออต้องดวงเยอะจริงนะ
ดวงเยอะจริงอ่ะ
โหแต่ว่าถ้าเกิดมันจะขนาดนั้นพวกเรานี่ก็ถือว่าหมาเลยเนี่ย
โอ้ยพี่เขามันจะต่อขึ้นบนสูงๆแล้วน่ะ
โอเคเห็นละ ถ้าเกิดมีธนูนะตอนนี้สีเขียวกำลังสู้กับน้ำเงินอยู่นะ
เขียวสีเขียวชุดไม่เต็มสักตัวนะ ไว้ทันเถอะ
โอ้สีน้ำเงินเหลือ2ตัวว่ะเอาป่ะ สีน้ำเงินเหลือ2ตัว
โอ้โหตายกับชุดเปล่าอีกแล้วไอ้ใช่ชุดเต็ม
ตายสุดมาก โอ้โหโอ้โหโอ้โหกลับแป๊บสีน้ำเงินมาเลยสีน้ำเงินมาเลย น้ำเงินไม่ค่อยมาว่ะ
ตอนนี้บุกเตียงยากแล้ว ค่าบุกเตียงจริงต้องแบบบุกช่วงแรกๆอ่ะพี่แบบมันต่อมาปุ๊บเราก็กระโดดไปเลยเพราะ พวกนี้มันจะเล่นเร็วใช่ไหมล่ะแบบ
อ๋อโอเคนี่ฟาร์มอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมสีเราสีอะไรนะ
เราก็มัน เดี๋ยว สีแดงสีแดง
สีเรา สีแดงโอเคเมื่อกี้โอ้เห็นสีแดงวิ่งอยู่ตกใจ โอเค
เอาสีน้ำเงินเหลือ2คนแล้วอะไรวะ
อ่ะฮะเห็นแล้วพี่เลยบอกไงว่าเอาสีน้ำเงิน เฮ้ยเฮ้ยสีเขียวสีเขียว
อ๋อ
สีเขียวสีเขียว สีเขียวอ่ะ สีเขียวสีเขียวโอ้โหสีเขียว4คนเลยเหรอ
โอ้ยเสียเงินโหดเกินถ้าผมชุดเต็มผม สบายสบายสไตล์อินดี้
<laughs> โอเคโอเคมาเลยสีเขียวคุมยืนคุมแม่งอย่างเงี้ยแหละ แต่ช่วยดูด้านหลังด้วยนะ
โอเคสีเหลืองหมดแล้ว
หมดแล้วโอเคเคลียร์ไปเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยธนูธนูธนูโอ้โอ้ธนูธนูโอ้โหมาโดนสีน้ำเงินอีกโอ้โหโอ้โหสุดยอดสุดยอดโอเคโอเค
นี่ก็สบาย สุดติ่งเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอู้ว้าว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 ด้านหลัง
พี่ไปเลยพี่ไปเลย
ด้านหลัง
เอาแล้วก็หล่น
ด้านหลัง เลือดไม่หิวเลยเว้ยเฮ้ย
โยโอ้โหธนู
โอเค
โอ้โหธนู
ใช่ใช่นั่นแหละ
โอ้โหนี่มันตีไกลเกินแล้วมันตีไกลเกินแล้ว
มันมีธนูมันมีธนูพี่เลยไม่นี่
ไม่ดิสิ ไมโฟไดมอนด์ ไดมอนด์อยู่4อันเหรอ
โอเคมีทองอยู่4เอ้ยมีทองอยู่3อ่ะ แล้วกันนะ
ขาดอันหนึ่งพี่ทำธนูได้เลย
เอาเกาะเพิ่ม
โอ้ยสีเขียวเล่นกลางแล้ว
เอาเกาะเพิ่มหน่อยเอาเกาะเพิ่มหน่อย ไหนไหนมีเยอะ โอเค กินอาหารก่อน
โอ้เสียดายจัง
โอ้โห เยี่ยมเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
แต่ก็เริ่มบุกยากแล้ว
สีไดมอนด์ผมเพย์ไหมครับ อะไรวะสีไดมอนด์
สงสัยเขาเก็บไว้ในกล่องมั้ง
อ๋อ
แล้วมีคนเอาไป
ไม่มีแล้วนะ
ผมว่าต้องเป็นคนนั้น คนนั้นอะ
โอเคโอ้โห
คนที่ชื่ออะไรนะเพย์บายครับอะ
สีเขียวมันโอ้โหสีเขียววิ่งกันว่อนเลยว่ะ รู้สึกมันเป็นพันธมิตร
ถ้าอยู่กลางสบายแล้ว
มันเป็นพันธมิตรกับสีน้ำเงินน้ำเงินหรือเปล่าวะนะทำไมมันธนูธนูกลับมาก่อนกลับมาก่อนธนูธนู
ยืน
เฮ้ยมันเป็นพันธมิตรพันธมิตรป่ะ
โอ้โห
อ๋อไม่ใช่นี่ว่ะ
ถ้าใครไปสีเขียวตอนนี้นะสบายเลยไม่มีใครอยู่กลางไม่มีใครทีมฐานเลย มันเล่นฟาร์มกันทั้งทีมอ่ะ
นี่นี่ ใช่มันฟังมาทั้งทีมอ่ะแต่ถ้าเกิดใครแบบถ้าเกิดมีคนใช่ป่ะอยู่สีเหลืองเมื่อกี้นะแล้ววิ่งไปอ่ะโอ้โหสุดยอด แต่ว่ามันไม่มีแล้วตอนเนี้ย
ดีวะเอาไงดีวะเอาไงดีวะ สีฟ้าวิ่งมากลางแล้ว
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยระวังตกระวังตก
สีฟ้าสีฟ้าตีมัน
สีฟ้าไม่กล้าหรอกสีฟ้าไม่กล้าว่าเดี๋ยวมันกลัวหลุดมันกลัวหลุด
พี่
เหมือนเราอะ <laughs> เราก็กลัวหลุด กันก่อนกันก่อนเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกธนูแม่งแรง ไม่รู้ธนูมันแรงหรือมันทำอะไรมา โอเค
โอ้ยสีฟ้ากับตายโอ้ยเริ่มมันละเริ่มเดือดละ
เริ่มเดือดเริ่มเดือด
โอเคโอเค
โอเค ได้สายเพิ่มละได้สายเพิ่ม
และต้องเอาไปคือที่ขุดเลยอย่างแรก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนทีมเราอยู่ตรงกลางอ่ะ
ใช่เดี๋ยวผมไปกลางแล้วเนี่ยผมไปช่วยแล้ว
แล้วก็โอ้โห
เฮ้ยใจเย็นทุกคนใจเย็นเรากำลังมา
ไปแอบไปแอบ ไปแอบต้องไปแอบ
พี่อยู่กลางไหม
ต้องไปแอบสักคนหนึ่งเฮ้ยสีเขียวมาแล้วสีเขียวมาแล้วโอ้โหโอ้โหตีไม่ได้ว่ะเฮ้ยตีไม่ได้ว่ะไม่รู้เป็นไรเฮ้ยเฮ้ยตีไม่ได้ว่ะเฮ้ยตีไม่ได้สีเขียว
เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เอาเฮ้ยสีเดียวกันนี่ว่ะ
วัด
<laughs> สีเดียวกัน
เอา ผมก็
สีเดียวกันแล้วมันใส่ชุดสีแดงสีเขียวอ่ะมันหมายความว่าไงอ่ะ
โคตรกวนตีนอะ
ยังแม่งเกรียนว่ะ
มันแซวว่าไงพี่
แม่งเกรียนว่ะแม่งไปใส่ชุดสีเขียวนี่ก็ไล่ตี
เอ้ยพี่เราเฝ้ากลางเลยเฝ้ากลางเลยเราเฝ้ากลางเลยสบายละสบายละ
โอเค นี่ก็แบบไล่ตีไปเถอะที่ไหนได้อ้าวเฮียไม่ตีไม่ได้วะพอดูชื่อแม่งสีแดงนี่หว่าโอ้โธ่ อุตส่าห์แบบกำลัง
โอ้ยไม่ไปดีกว่าเฮ้ยพี่สีเขียวมา
ลุ้นระทึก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 โอ้โหสีเขียวเยอะว่ะสีเขียวเยอะว่ะโอ้ยสีเขียวเยอะว่ะสีเขียวเยอะว่ะโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว
สีเขียวมา โอ้ย
สีเขียวมันมีธนูอ่ะ
ไอ ตัวนี้แฮกแน่นอนเลยพี่มันมีตัวแฮกตัวหนึ่งโอ้โหตีก็ตีจะตี5-6บล็อกขนาดนี้นะ
มี โอ้โห
มันตีไกลเกินอ่ะแบบ ยืนห่างกันเป็นบล็อกอ่ะเป็นวาเลย
โอ้โหแม่งเอ้ย พลาดแล้วเจอโปรอีก เฮ้ยแต่เมื่อกี้
นี่ไงเดี๋ยวผมไอเดอะอ่ะพี่ไอเดอะ
อ่ะฮะเมื่อกี้พี่ไม่มั่นใจว่ะแต่ว่าไอ้นี่แม่ง <laughs> แม่งโคตรเกรียนเลยแม่งใส่ชุดสีเขียวเนี่ย
ไอผมแดงอ่ะพี่เดี๋ยวพี่ลองบอกกับมันดูนะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวพี่จะงงอ่ะแบบตีเป็นวาเลยอ่ะ
เฮ้ยเนี่ย มันมีธนูมันมีธนูมันมีธนูเนี่ยตัวเนี้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
นั่นไงโดนเตะโดนแฮกแล้วพี่มันโดนเตะแล้ว
ด้านหลังด้านหลัง ด้านหลัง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 
โอ้ย
ด้านหลังด้านหลังเฮ้ยโอ้โห
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
โอ้โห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 อันเนี้ยโอ้โห ตรงเหมาะมากเลยบล็อกต่อกันวางไม่เต็มที่เนี่ยพี่โดนลงเลยเฮ้ยตัวนี้ว่ะ
โอ้ยพี่ทีมเราได้เปรียบแล้วดูดิ
ทีมเราได้เปรียบอะไรล่ะมันโอเคโอเคอ๋อตัวนี้อยู่ด้านหลังด้านหลังด้านหลังมี
4-3-2
stick ไหม โหเอา stick ก่อนจะทันไหมวะเนี่ย stick จะทันไหมวะเฮ้ยมันมาแล้วอะมันมาแล้วมันมาแล้วโอเคโอเค
มันมีธนูนี่หว่าเออที่มันได้เปรียบกว่า แต่เรื่องคนเราได้เปรียบกว่า
เสียเลย เสียเลยตอนนี้เหลือกี่ทีมโอ้โหสีน้ำเงินทำไม
พอโปรไปเนี่ยคือแบบผมรู้สึกสบายเลย
มันไม่ไปสีน้ำเงินบ้างวะโถ
เอ้าทีมเราอะ
ออกเฉย
ออกต่อหน้าเลย
ออกเอ้ยอย่างน้อยยังเหลือเพย์ไมครับ
ไม่ไหวแล้ว คงแบบไม่ไหวแล้วมั้งแบบ
ยังเหลือเพย์ไมครับอยู่เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย แบบพี่
<laughs> ไม่เห็น
ผมยังบอกมาดิ
ไม่เห็นไม่เห็นโอ้โห
โคตรหล่อเมื่อกี้
โอ้โหสุดยอดเลยหล่อลอยเลย ลอยเลยอ่ะ โอเค โอ้โห พวกมันคงได้ของกันเต็มเลย
ไอตัวธนูจัดการตัวธนูก่อน มันเลยหนึ่งมันเลยหนึ่งมันเลยหนึ่ง
ได้จัด ได้เปล่า
เย่ตายละ
ได้แล้วเดี๋ยวพี่ไปคุมกลางเดี๋ยวพี่ไปคุมกลาง
โอเคเดี๋ยวผม
แต่ว่าพี่ไม่มีชุดเลยว่ะ
สีเขียวสบายตอนนี้
พี่ไม่มีชุดเลยว่ะ
บุกสีฟ้าก่อนดีไหม
สีฟ้าเอาจริงดิ
เฮ้อมอสปิน ปินไล่ลาวเอ้ยมีสีฟ้าออกคนนึงสบายเลยครับท่านผู้ชม
จัดเลยจัดเลยเดี๋ยวพี่คุมกลาง
โอเคยืน AFK ไปยาวๆเลยหนู
เดี๋ยวพี่คุมกลางเดี๋ยวพี่คุมกลาง
โอเคพี่ บุ้มแล้วแหละบุ้มแล้ว
อือหืออือหือบึ้มแล้ว
แล้วมันก็ออกพอดีเลย
โอ้โหสีเขียวสีเขียวตอนนี้เหลืออยู่แค่3ตัวมีตัวหนึ่งถือ stick กับพี่อยู่อีกตัวหนึ่งกำลังหาของไม่มีของอีกตัวหนึ่งนี่เกือบชุดเกือบครบแล้ว ตอนนี้พี่อยู่กลางอยู่กับมันอยู่เนี่ย <laughs> แม่งถือ stick เนี่ย
จริงเหรอ
แซดพิงแซดพินซ่าแซดพินซ่ามีธนูไหมอะ
ผมไปช่วย กำลังไปพี่กำลังไป
ถ้าเกิดมีธนูนี่สุดยอดเลย
กำลังไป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 
มันยืนนิ่งว่ะ เอ้ยเอ้ยแผนนี้เคยใช้แล้วแผนนี้พี่เคยใช้แล้วยืนเฉยๆให้มันเข้ามาหาพี่แต่พี่ก็ตีมันตก นั่นไงเห็นป่ะพี่บอกแล้วพี่บอกแล้วพี่บอกแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ยโอ้โห ถ้ามันจะเฟี้ยวขนาดนี้นะ
พี่บอกแล้ว พี่บอกแล้วนี่ไง
สเต็ปมากเมื่อกี้
อือหืออือหือเอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะโถ stick มันไม่มี damage มันแค่ทำให้กระเด็นแต่เกิดเรากด shift ไว้มันก็จบอ่ะ
แต่ถ้ายืนตรงๆกันมันเราก็ไม่หล่นหรอกพี่
เดี๋ยวก่อน ใช่ใช่ใช่
ว่า
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
แต่ค่ะมันมีสเต็ป
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เบี้ยวอะ เลี้ยวอะ
อือหือ เฮ้ยเฮ้ยหลอกล่อหลอกล่อเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดเลยพี่พลาด
โอเค
โถ
สุดยอดพี่พาดอย่างนี้ก็ได้เหรอ
พี่พลาด เออได้พี่พลาดเลยอ่ะโอ้โห้
โอ ยสีเขียวมันเวลามันฟาร์มเป็นกลุ่มอะแบบเป็นหมู่คณะ
มัน หมู่อยู่กันเป็นหมู่คณะ แล้วกัน โอเค อุ๊บ
เคยตายหนึ่ง
ได้มา
ตายสองตายสองแน่ตัวนี้โอเคตายสอง
โอเค แล้วกัน เอาชุดก่อนเอาชุดนี้ก็สำคัญเหลือเกิน
โอเคตายสาม โอ้ยรู้สึกฟินเลยพอฆ่าได้
เออ ค่าได้นี่ฟิน
ฟินเลยฟินเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเออมีทีมหนึ่งที่อยากไปฟ้ามากสีเหลือง
โอเค สีเหลือง สีแดงเราอยู่ฐานเนี่ยโอเค
ลืมไปเลยว่าไม่มีใครมี ใช่ใช่3-3แล้วพี่3-3ละ
โอเคโอเคโอ้โหมันถือ stick ว่ะคือแบบ เราไปฐานมันอะเราเสียนอกจากต่อบนอะต่อบนได้ปะล่ะ
อ๋อรู้สึกกลายเป็น taser เนี่ย
ฟาร์มทรายมาเยอะๆอะต่อบน
เออต่อบนดีกว่าบนดีกว่า
แค่นั้นอะดูจากสภาพมันน่าจะไม่มีธนู ดีนะที่แบบ bedwar
ไม่มีไม่มีไม่มีพี่ไม่มีไม่มี
ดีนะที่ bedwar มันไม่มีพวกแบบไอเนี่ยยังไงวะแบบยังไงวะไม่มีแบบ snowball อะไรประมาณเนี้ยถ้าเกิดมีนี่เสียเลยเฮ้ยไปดิไปดิพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วโอ้โหพี่ไปแล้วเว้ยเออไปแล้วไปแล้วอือหือ
โอ้โคตร เอาจริงเหรอ นั่นแหละครับท่านผู้ชม
นั่นแหละครับ
<laughs> ไปแล้วตายแล้ว
ตายแล้วโอ้โหของพี่มันไม่มีเลยอะ โอเค
โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นต่อบนแล้วกัน แผนสุดท้ายแล้ว
โอเค เดี๋ยวก่อนอย่าให้กลางหลุดอย่าให้กลางหลุดตอนนี้สีเขียวมันเหลือแค่2
แล้วก็
คนเอง มัน ไม่นี่แล้ว
เออจะกลัวอะไรล่ะครับ
ใช่จะกลัวอะไรแต่ว่ากูกลัวหน่อยก็ดี <laughs>
ก็กลัวหน่อยก็ดี อยู่มันเล่นเหมือนตอนนั้นอีกเดี๋ยว
เออบอกแล้วมัน
อ่ะเหลือหนึ่งคนก็รออะไรล่ะครับเหลือหนึ่งคน
อ้าวจัดดิ <laughs> ทำไมมันเล่นง่ายอย่างวะ <laughs> ตั้งแต่เสกสินแล้วโอ้ตายตาย
โอ้อยู่เมาส์สปินไรเรา
เยี่ยม เยี่ยมโอ้โหหรือว่าช่วงนี้คือเด็กต้องไปนอนแล้วหรือเปล่าเฮ้ยแต่นี่มันวันศุกร์นะ มันไม่น่าจะมี
วันศุกร์วิ่งนอนดึกวันเนี้ย
เออมันต้องนอนดึกได้
คงไม่คงแบบทีมทิ้งไงแบบ อยู่ต่อไม่ไหวแล้ว
ทีม เออไม่ไหวแล้วใช่ไหม
คนเดียวอยู่ต่อไม่ไหวแล้ว
โอเคอยู่ไหนเนี่ย
แบบเหมือนกับเล่นไปก็เท่านั้นอ่ะพี่เข้าใจไหม
พี่ มาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลยเดี๋ยวพี่เปิดเดี๋ยวพี่เปิด
ไปพี่ไป เรา
เฮ้ยมันยืนเฉยอยู่มันยืนแลกของอยู่เฮ้ยเอาเร็ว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 
ตึกสุดท้าย เอ้ยพี่ Stick of Truth พี่ Stick of Truth
เร็วโอ้แหลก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 พอดีเลยว่ะโอเคโอเค
ยืนรอยืนก่อนไหมเออยืนรอมันเออแหลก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 พี่แหลกแหลกแหลก
แหลกช่วยชีวิตแหลกช่วยชีวิต มันไม่มีของอ่ะเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว พี่มีบล็อกไหม
มีเดี๋ยวพี่ต่อออกข้าง
เฮ้ยมันต้องดักสองทางพี่ต้องดักสองทาง เดี๋ยวมันให้มันงงไง
ให้มันงงว่าจะไปทางไหนดี สองทาง เอาเรื่อง
เฮ้ยมันไปไหนวะ
จะตกยังจะตกแล้วบอกจะตกแล้วบอก
เฮ้ยผมขึ้นต้นไม้ดีกว่า
เออเยี่ยม เยี่ยมโอ้โหไปเลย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 ได้ยังได้ยังได้ยังโอ้โหโอ้เยี่ยม
พี่จัดการพี่จัดการ ตายละ กลับไปไอ้หนุ่มกลับไปนรกซะ
เยี่ยมอุ้ยหูเมื่อกี้เกือบได้แล้ว
แล้วก็มันโดดตายไหม โอ้พี่มันไม่ตายพี่มันไม่ตาย
มันไม่ตายมันไม่ตายมันออกข้างข้างข้างหลังเยี่ยม
ตีกับมือเลยเดี๋ยวตีกับมือ จีจี
โอเค
โอ้ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ
16 นาที16 นาทีกว่าจะตีได้ เพย์ไหมครับ
รู้สึกสนุกนิดนึง
โอเคนะครับผมก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และสุดท้ายอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจผมเองและไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามน้อง CS Gamer TV นะผมก็สามารถกดลิงก์ข้างล่างใต้ description ได้เลยนะครับผมก็ขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ผมสวัสดีครับ
บาย